กันครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับซ่อมอินเวอร์เตอร์ TBE นะครับ ตัวนี้ ใช้งานไม่ได้นะครับเปิดไม่ติดเพื่อนเรามาดูข้างในกันครับ นะครับเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ เปิดฝาเครื่องออกมาครับสังเกตเห็นว่าเป็นฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขนาด สี่สิบ แอมป์ขาดได้เนี่ยก็แสดงว่ามันมีตัวช็อตนะเพื่อนนะ น่าจะมีตัวช็อตครับเดี๋ยวผมดำเนินการต่อไปครับเพื่อนๆ เพื่อนครับ เป็นแบบนี้ครับ วงจรภายในเป็นแบบนี้นะครับ มีรอยดำรอยไหม้ไหม นะครับ ดูด้วยสายตานะครับ ไม่มีนะครับไม่มีดำไม่มีรอยไหม้นะครับ แล้วก็ MOSFET ทุกตัวดูสวยงามแต่มันก็จะมีดำๆหน่อยนึงอยู่นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ในกรณีฟิวส์ขาดนะครับ นะครับตัวนี้คือฟิวส์ขาดนะครับฟิวส์ขาดแล้ว ทีนี้ลองวัดดูนะ วัดดูว่า MOSFET นะครับ MOSFET ทางด้านทางด้านไฟเข้านี่เขาช็อตไหมนะครับ ปรับมิเตอร์ไว้ที่ คูณสิบ คูณสิบแบบนี้นะ นะครับคูณสิบโอห์มนะ นะครับ เราลองดูว่า MOSFET จะช็อตไหมนะครับ มิเตอร์ขึ้นนะฮะ เออครับทีนี้ ลองดู MOSFET ทางด้านไฟเข้านะครับ สีดำนะครับสีดำ สีดำมาถึงนี่นะครับ อ่าแล้วก็ ทีนี้เราก็จะวัด drain กับซอสนะฮะ ดำนี่เป็นซอสแดงนี่จะ drain นะ drain ก็เอามาจิ้มตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับ เข็มจะชี้ขึ้นแล้วก็ค้างอยู่ สลับสายนะครับจะขึ้นแล้วลงนะถ้า MOSFET เขาไม่ได้ช็อตนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ คือลักษณะแบบนี้คือ MOSFET ไม่ช็อตนะครับ MOSFET ทางด้านไฟเข้าไม่ช็อตนะครับ ทีนี้ เราลอง เอาไฟมาป้อนนะ ไฟมาป้อนนะครับ ไฟมาป้อนดูนะครับ ลองดูนะครับ ไฟมาป้อนดูหรือจะวัด MOSFET ทางด้านไฟออกก็ได้นะครับ มาดูกันโดยการเอาไฟมาป้อนดูก่อนนะครับในกรณีที่ว่าฟิวส์ขาด แล้วเอาไฟมาป้อนมันจะเป็นยังไงนะครับ ไฟสิบสองโวลต์นะครับ สองแอมป์นะครับ ยังไม่ใส่ฟิวก็ได้เพราะว่าเราจะเพราะว่าภาคจ่ายไฟมัน ก็แค่สองแอมป์นะครับ ก็คือจิ้มทางฝั่งนี้นะถ้าฝั่งนี้มันจะเป็นเส้นสีแดงนะถ้าไม่มีฟิวก็จิ้มตรงนี้ ลองเปิดเครื่องดูนะ มีไฟเข้าได้นะครับ ในกรณีที่ป้อนไฟมีไฟเข้าได้นะแต่ว่ามันจะเป็นไฟแดงตรงนี้ติดนะครับ นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้เนี่ยมีการทำงานน่าจะผิดพลาดในส่วนของไฟออกนะครับ นะครับ ทีนี้ก็จับ สัมผัส ก็ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าในส่วนของวงจรที่มีไฟเข้ามาแล้วก็มีการแปลงไฟแล้วแน่ๆนะครับ อาจจะต้องวัดดูว่า แรงดันไฟ ทำงานแล้วเนี่ยจริงหรือไม่อย่างไรนะครับวัดตรง C นะเพื่อน C เนี่ย นะครับ ตรง C นี่นะครับ C filter ตรงนี้เนี่ยมันจะมีไฟเท่าไหร่ไฟสามร้อยโวลต์เขาเนี่ย มันมีไฟไหมนะครับ ดูขั้วเขาด้วย ทีนี้ก็ลองวัดดูครับ ได้ไม่มีเลยเว้ย มีนิดเดียวนะครับ ไฟไม่ได้ค้างนะไฟไม่ได้ค้างนะครับ เห็นไหมไฟไม่ได้ค้างหรอกอย่างเงี้ย ก็เอาออกได้ชัดๆหน่อยก็เอาอย่างนี้ออกนะครับออกแล้วนะครับ ทีนี้ลองวัดดู มอสเฟต นะครับทางด้านไฟออกนะครับ มอสเฟต ทางด้านไฟออกนะครับ การวัด มอสเฟต ทางด้านไฟออกในวงจรนะครับเพื่อนๆ เราก็วัด drain กับซอสนะครับวัด drain กับซอสของเขา นะครับ หรือ วัด drain กับซอสก่อนนะครับอ่ะ ก็คือ drain กับซอสนี่มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะพูดถึงเนาะ คืออย่างนี้นะถ้าเอาซอสสีดำนี่จับขาซอสแล้วก็สีแดงกับขา drain เนี่ย มันจะขึ้นข้างหนึ่ง อย่างนี้นะสลับสายมันก็ต้องไม่ขึ้นแหละ อ่ะเห็นไหม ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ขึ้นข้างอย่างนี้นะครับดูการขึ้นของเข็มมิเตอร์ด้วยนะครับ สลับสาย ไม่ขึ้นเห็นไหม มาดูตัวนี้ ขึ้นข้าง สลับสาย ไม่ขึ้นนะครับ ตัวต่อไป ขึ้นข้างสลับสาย ก็ขึ้นอีกข้างใช่ไหมเห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ มอสเฟตตัวนี้ช็อตแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เป็นที่มอสเฟตนะครับ เห็นไหมครับจะขึ้นข้างสลับสายไม่ขึ้นนะเห็นไหมฮะ แล้วทีนี้ ลองดูขาซอสกับขาเกต ไม่ขึ้นนะครับ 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 ตัวนี้ขึ้นนะครับเห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับ ขาเกต มีความต้านทานครับแล้วก็เดนกับซอสสลับขาขึ้นทั้งสองข้างก็ MOSFET พังนะครับเพื่อนๆ MOSFET พังไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ดำเนินการนะ เปลี่ยน MOSFET ออกไปนะ นะครับ MOSFET ตัวที่เสียนะครับถอดออกนะฮะ แล้วทีนี้ก็ทำการเปลี่ยน MOSFET นะครับเปลี่ยน MOSFET ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ เบอร์อะไรเดี๋ยวค่อยดูนะครับเปลี่ยน MOSFET นะครับเพื่อนๆทีนี้ก็ดำเนินการนะครับผมใส่ MOSFET แล้วนะครับ MOSFET แล้วเดี๋ยวมาดูค่าความต้านทานที่ขาเกต ดังที่วัดแรกๆนะครับนะ อ่าก็คือเขาจะ เห็นไหมนะครับจะไม่มีค่าความต้านทาน แล้วก็เด่นซอสก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนเพื่อนเขาแล้วนะครับ เห็นไหม อ่านะครับ ก็เหมือนกันนะครับตัวเดิมตัวเดิมมัน มันช็อตนะประเด็นนะ เห็นไหมครับ นี่เนาะ อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวลองต่อไฟเข้าไปดูนะครับลองต่อไฟเข้าไปดู ต่อไฟเข้าไปดูครับ ไฟที่ป้อนเข้าไปก็เป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ มาสังเกตตรง แอล อี ดี นะ จะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น แอล อี ดี สีเขียวติดนะครับ สีเขียวจะติดนะครับ อ่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเอาฟิวใส่นะครับ ฟิว ที่ใส่มาขนาดสี่สิบแอมป์นะครับ ฟิวนะครับสี่สิบแอมป์นะครับตัวนี้ ฟิวใส่ได้เลยนะครับไม่มีทิศทางนะ ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ พัดลมหมุนเร็วมาก สั่นเลยนะครับ ทีนี้ลองวัดไฟ ไฟออกนะครับจุดไฟออกนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะเพื่อน ก็คือวัดตรงนี้นะวัดตรงไฟออกนะครับ โดยการวัดปุ๊บ มันไม่แน่นนะประเด็น นะฮะ สลับสายมิเตอร์ สลับสายมิเตอร์นะครับ ผลปรากฏว่าการวัดไฟนะครับ แล้วก็ทำการสลับสายมิเตอร์แล้วเนี่ย ไฟออกเท่ากันครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ นั่นก็แสดงว่าสามารถที่จะ ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆมันเป็นแบบนั้น จัดไป เข้าไปนะครับ มันค่ำมันมืดแล้วมันก็ถ่ายภาพออกมาไม่ค่อยชัดเจนนะนะ เอาให้แน่นแล้วกันนะครับฟิวก็แน่นๆหน่อยครับบีบๆลงหน่อย อ่ะแน่นแล้วก็ น่าจะประกอบได้เลยนะครับแบบนี้นะ ประกอบเข้า เปิดเครื่อง เอาหลอดไฟมาใส่หน่อยนึง ให้มันโหลดไฟไอ้ ก็สว่างได้ ก็สว่างนานๆโต๊ะก็ไหม้ ปิดไว้ นะครับ มันก็อย่างนี้แหละเพื่อนนะมอสเฟตพังนะ แล้วก็ฟิวขาดนะ นะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับ การเช็คการวัดมอสเฟตในวงจรก็ประมาณแบบนี้ นะครับ เพื่อนๆก็ สนใจก็เข้ามาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาจากไปแล้วล่ะ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย